สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาเดินชิลๆสัมผัสบรรยากาศที่ถนนคนเดินเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วพวกเราไปเดินเที่ยวด้วยกันเลย บอกเลยว่าที่นี่ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่ามีทั้งของกินพื้นบ้านสุดอร่อยและสินค้าทำมือแบบเก๋ๆและมีวิวแม่น้ำโขงที่สวยจับใจอีกด้วยค่ะ และถนนคนเดินเขมราฐนะคะ ก็ตั้งอยู่ในอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เป็นถนนเลียบแม่น้ำโขงที่เปิดให้เดินเที่ยวในช่วงเย็นของวันเสาร์นั่นเองค่ะ ที่นี่ก็มีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใครนะคะ เพราะว่านอกจากจะได้เลือกซื้อสินค้าท้องถิ่น อาหารพื้นบ้านและของฝากจากชุมชนแล้ว ยังสามารถชมวิวพระอาทิตย์ตกริมแม่น้ำโขงได้แบบเต็มตาอีกด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของประดับตกแต่งนานาชนิดค่ะ ก็จะมีเสื้อผ้าหลายสไตล์หลายรูปแบบนะคะ หรือเสื้อผ้าลายไทยแล้วก็มีหนังให้ดูอีกด้วยนะคะ บอกเลยนะคะว่าถนนคนเดินเขมราฐนะคะ ก็คือจุดเช็คอินที่ไม่ควรพลาดนะคะ หากมาเที่ยวอุบลราชธานีค่ะ บรรยากาศภายในงานนะคะก็คือแบบสวยมากนะคะ แสงสีอะไรเอ่ยคือแบบจึ้งจึ้งมาก ความพิเศษก็คือนะคะ ทุกค่ำคืนวันเสาร์นะคะ ก็จะมีการแสดงวัฒนธรรม เช่น การฟ้อนพื้นบ้านนะคะ การแสดงดนตรี แฟชั่น โชว์ผ้าไหมนะคะ ที่ทำให้บรรยากาศกระปรี้กระเปร่าและอบอุ่นขึ้นค่ะ อาหารเด็ดๆที่เจอก็คือข้าวจี่คุณตานะคะ หมูยอทอดขนมพื้นบ้าน แล้วก็น้ำสมุนไพรเย็นๆค่ะ ก็คือดีนะตลอดเส้นทางนะคะ ก็จะมีบ้านไม้เก่าอายุเป็นร้อยปีค่ะ คือสวยมากๆ ถ่ายรูปขึ้นสุดๆนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะว่าเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นรูปภาพเก่าของชาวเขมราฐสมัยก่อนนะคะ ภาพบรรยากาศต่างๆของชาวเขมราฐสมัยก่อน นี่นะคะ นี่นะคะ ดูได้เลยค่ะ นางแบบสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง นี่นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ บ้านไม้เก่านะคะ ของชาวเขมราฐนะคะ คือสวยมากๆนะคะ ข้างในก็จะมีโคมไฟเสื้อผ้าเก่านะคะ โคมไฟต่างๆ นานา ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ดูไปก็แอบร้อนอยู่นะคะ ต่อไปก็จะมาห้องครัวค่ะ ไว้อย่างนี้ นี่ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ก็จะมีเครื่องใช้ภายในบ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ดูเอานะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ มีเอ่อพัดลมเก่ากรอบรูปนะคะ คือสวยมากๆนะคะ บรรยากาศดีมาก ดีมาก แบบดีมาก อันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานสมัยก่อนนะคะ นี่นะ ก็จะมีโทรศัพท์เก่านะคะ แล้วก็แป้นพิมพ์แล้วก็เครื่องคิดเลขเก่าค่ะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ก็บรรยากาศข้างนอกนะคะ เอาทำไมฉันขาวจังนี้ นี่ก็จะบรรยากาศข้างนอกนะคะ ดูนะ แสงสีคือสวยมาก ตัดหมดไป ถนนสายวัฒนธรรมเขมราชธานีใช่ไหม ใช่ นี่นะคะ บรรยากาศในงาน สวยมาก ถ้าใครที่มาอุบลนะคะ อยากจะหาที่เดินเล่นตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศดีๆ ของกินอร่อย วิวริมน้ำสวยๆนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ มาแล้วจะติดใจแน่นอนนะคะ ได้รูปสวย ได้ชิล ได้ความรู้สึกดีๆกลับไปแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ฝนตกนะคะ งั้นพวกเราขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ อำเภอเขมราฐค่ะ บ๊ายบาย